อ่าโอเคนะครับผมวันนี้ก็จะมาแจกซองอั่งเปา TrueMoney Wallet ฟรีนะครับผมเพียงแค่เรานะครับกรอกเบอร์ Wallet นะครับก็สามารถรับเงินฟรีได้เลยนะครับสำหรับใครนะครับผมที่อยากจะรับซองอั่งเปาฟรีเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปนี้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำเงินกันเลยนะครับอ่าโอเคนะครับผมตรงนี้เนี่ยก็เป็นยอดเงินนะครับที่ผมได้รับมานะครับเข้าในส่วนของบัญชี TrueMoney Wallet นะครับจำนวน สองร้อย บาทล่าสุดเลยนะครับก็ใครที่อยากจะมีเงินฟรีแบบนี้เนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำเริ่มแรกกันเลยนะครับว่าต้องทำอย่างไรนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับผมจำนวน สองร้อย บาทล่าสุดนะครับที่ได้รับเงินมานะครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะรับเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับเพียงแค่กรอกเบอร์ Wallet เนี่ยก็สามารถรับเงินฟรีเข้า TrueMoney Wallet ได้เลยนะครับก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปนี้ด้วยนะครับผมอ่าโอเคนะครับผมสำหรับแอปที่ผมใช้ในการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับผมจำนวน สองร้อย บาทนะครับผมตรงนี้เลยนะครับแอปนี้นะครับผมก็มีชื่อว่า GO DAILY นะครับก็เป็นอีกหนึ่งแอปนะครับที่จะใช้ในการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet ได้แบบโดยตรงนะครับแอปนี้เนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับผมที่ Google Play Store นะครับบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่เคยดาวน์โหลดใช้งานอยู่แล้วเนี่ยก็ยังเล่นได้ทำเงินได้ปกติเหมือนเดิมส่วนใครที่ยังไม่เคยเล่นหรือว่ายังไม่เคยใช้งานเลยเนี่ยก็สามารถไปดาวน์โหลดมาลองใช้งานกันดูได้นะครับที่ Google Play Store หรือว่าจะกดลิงก์ดาวน์โหลดกันได้นะครับที่คอมเมนต์ปักหมุดนะครับผมจะมีลิงก์การดาวน์โหลดไว้ให้ สามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะครับโอเคนะครับผมตรงนี้เป็นหลักฐานล่าสุดเนาะที่ผมได้รับนะในวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์นะครับ สองพันยี่สิบสาม เวลาตีสองสี่สิบหกนาทีที่ผมได้ทำการถอนเงินไปนะครับถอนเงินไปไม่นานนะครับเงินเข้าที่ TrueMoney Wallet เลยนะครับผมรอไม่ถึง สิบ นาทีนะครับสำหรับขั้นตอนวิธีการสมัครนะครับผมจะแนบไปให้ด้านล่างคลิปนี้สามารถดูวิธีการสมัครได้เลยนะครับว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรนะครับแอปนี้ทำฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet กันนะครับว่าต้องทำอย่างไรเนาะสำหรับคนที่เคยใช้อยู่แล้วนะครับก็น่าจะใช้กันเป็นอยู่แล้วเนาะส่วนใครที่เป็นคนใหม่นะครับเดี๋ยวผมจะสอนตั้งแต่เมนูแรกเลยนะครับจนถึงเมนูสุดท้ายนะครับว่าต้องทำอย่างไรนะครับสำหรับเมนูเนี่ยมีทั้งหมด ห้า เมนูด้านล่างนะครับเราก็ดูที่เมนูด้านล่างได้เลยสำหรับแอป GO DAILY นะครับผมเป็นแอปฟรีนะครับไม่ใช่แอปลงทุนหรือว่าเรียกเก็บเงินใดๆทั้งสิ้นนะครับแล้วก็รูปแบบของการใช้งานเนี่ยไม่ใช่แอปเกี่ยวกับการพนันนะครับแอปนี้นะครับผมเป็นการเก็บคะแนนสะสมนะครับจากการอ่านข่าวนะครับแล้วก็การดูวิดีโอการเล่นเกมต่างๆแล้วก็การเชิญเพื่อนนะครับเมื่อเรามีคะแนนเนี่ยเราก็นำคะแนนนะครับไปแลกเปลี่ยนเป็นเงินฟรี TrueMoney Wallet นั่นเองนะครับเมนูที่หนึ่งนะครับจะเป็นการอ่านข่าวเก็บคะแนนนะครับสำหรับการอ่านข่าวเนี่ยก็เป็นข่าวทั่วไปที่เราสามารถเข้ามาดูได้นะตรงนี้เนี่ยจะมีเหรียญทองขึ้นมานะครับเห็นไหมสังเกตได้ง่ายๆเลยจะมีเหรียญทองด้านล่างขวามือนะครับอ่าโอเคนะครับพอเหรียญทองเนี่ยมันเปลี่ยนเป็นกล่องของขวัญเรียบร้อยแล้วเนี่ยให้เรานะครับทำการกดรับตรงนี้นะครับผมตรงกล่องของขวัญนะครับก็จะได้รับคะแนนขึ้นมาที่ ห้าร้อยหกสิบ คะแนนนะครับอ่านี่คือการอ่านข่าวหนึ่งข่าว เราจะอ่านข่าวเดิมก็ได้นะครับ เพียงแค่เราเลื่อนอ่านแบบนี้นะครับจนกว่ามันจะเปลี่ยนเป็นกล่องของขวัญนะครับหรือว่าเราจะย้อนกลับมานะครับดูข่าวใหม่ก็ได้เหมือนกันนะครับสำหรับการอ่านข่าวเนาะต่อนะต่อมานะครับผมในส่วนของเมนูที่สองนะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของการดูคลิปวิดีโอนะครับสำหรับคลิปวิดีโอเนี่ยก็เป็นคลิปวิดีโอที่อยู่ในส่วนของแอป YouTube ทั่วไปนะครับเราสามารถค้นหาผ่านแอป YouTube ได้นะครับเราสามารถเลือกหมวดหมู่เกี่ยวกับหัวข้อวิดีโอได้นะครับว่าเราจะดูเกี่ยวกับอะไรนะครับอย่างเช่นนะครับเป็นข่าวกีฬานะครับอ่าเป็นวิดีโอเกี่ยวกับกีฬาเนาะเราก็กดเข้าไปนะครับพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับผมตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นคลิปวิดีโอที่เขาลงไว้ในส่วนของแอป YouTube นะครับเมื่อ สาม เดือนที่แล้วนะก็เปรียบเหมือนว่าเราดูคลิปวิดีโอจาก YouTube นั่นเองนะครับแต่ว่าการดูเนี่ยจะเป็นการดูผ่านแอป GoDaily นะไม่ใช่แอป YouTube นะครับเราจะได้รับคะแนนอย่างไรจากการดูคลิปวิดีโอเมื่อคลิปวิดีโอเนี่ยมันเล่นตามระยะเวลาปกติของมันนะครับสังเกตที่ด้านล่างขวามือตรงนี้นะครับจะมีเหรียญทองขึ้นมานะครับผมเป็นกล่องของขวัญนะครับเมื่อกดปุ๊บนะครับมันก็จะได้รับในส่วนของคะแนนขึ้นมาแบบนี้นะครับซึ่งคะแนนแต่ละคนแต่ละครั้งเนี่ยมันจะเป็นการสุ่มคะแนนนะครับซึ่งแต่ละแต่ละคนจะได้รับคะแนนจากการดูไม่เท่ากันนะครับตรงนี้นะครับผมได้รับมาที่ สี่ร้อยแปดสิบเอ็ด คะแนนนะครับเราสามารถดูวิดีโอตรงนี้นะครับผมเพื่อที่จะรับเพิ่มได้นะครับอีกห้าร้อยคะแนนนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับสำหรับการดูคลิปวิดีโอนะครับเราก็ดูไปเรื่อยๆได้นะครับสำหรับใครที่ชอบเปิดเพลงฟังจาก YouTube อยู่แล้วนะลองเปลี่ยนมามาเปิดในส่วนของแอปนี้ดูหรือว่าใครชอบเปิดดูรายการบันเทิงต่างๆเนี่ยก็สามารถมาเปิดดูจากแอป GoDaily ได้นะครับแล้วก็เปิดดูไปเรื่อยๆนะครับแต่เราก็เก็บรับคะแนนได้เรื่อยๆเลยนะครับเห็นไหมรายการบันเทิงเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของชิงร้อยชิงล้านว้าวๆนะครับผมในส่วนของ Workpoint ก็มีนะครับเราก็สามารถมาเลือกดูได้นะครับหรือว่าจะเป็นการดูเกมต่างๆนะครับบางคนชอบดูการเล่นเกมแคสเกมเนี่ยเราก็มาหาดูนะครับผมตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการดูเราก็ดูฟรีนะครับไม่ได้เสียค่าสมัครใดๆทั้งสิ้นเนาะก็เหมือนกับการดู YouTube แต่ว่าแอปนี้เราสามารถเปลี่ยนจากคะแนนเป็นเงิน TrueMoney Wallet ได้นั่นเองนะครับต่อมานะครับผมในส่วนของเมนูที่สามนะครับสำหรับเมนูที่สามตรงนี้เนี่ยจะเป็นการดูคลิปวิดีโอสั้นนะครับเหมือนกับแอป TikTok เนาะที่เป็นคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับดูง่ายๆนะครับดูเพลินๆนะแล้วก็กดเข้าไปนะครับมันก็จะขึ้นเป็นในส่วนของเหรียญทองขึ้นมาด้านล่างขวามือนะครับเห็นไหมนะครับเราก็ดูตามคลิปวิดีโอไปเรื่อยๆนะครับเมื่อมันเปลี่ยนเป็นกล่องของขวัญนะครับเราก็กดรับคะแนนกดเก็บคะแนนนะครับสะสมเพื่อที่จะใช้ในการแลกเปลี่ยนเป็นเงินฟรี TrueMoney Wallet หรือว่าเราอยากจะเปลี่ยนคลิปวิดีโอนะครับเราก็ปัดขึ้นนะครับผมแบบนี้เลยนะครับเหมือนกับการดู TikTok นะครับต่อไปนะครับผมเมนูที่สี่นะครับตรงนี้ค่อนข้างละเอียดนิดนึงนะครับต้องอธิบายให้เข้าใจมากที่สุดนะครับตรงนี้นะครับผมก็จะรวมไปถึงคะแนนของเราที่เรามีอยู่ด้านบนตรงนี้นะครับเป็นกี่คะแนนนะครับคะแนนที่เรามีอยู่เนี่ยเป็นเงินกี่บาทเวลาเราจะถอนเงินเรากดตรงนี้เลยนะครับมันจะมีลูกศรอยู่นะครับให้เรากดเข้าไปนะการถอนเงินนะครับบางคนเนี่ยดาวน์โหลดครั้งแรกนะครับมันจะมีโบนัสการถอนเงินแบบให้เราทดลองถอนอยู่ที่ประมาณหนึ่งบาทไม่ต้องใช้คะแนนถอนได้เพียงแค่ หนึ่งครั้ง เราก็ทำการถอนเงินได้เลย หนึ่ง บาททดลองถอนดูนะครับในส่วนของการถอนเงินเริ่มแรกเนี่ยมันจะมี สิบ บาท ห้าสิบ หนึ่งร้อย ให้เราเลือกถอนเป็นการถอนแบบขั้นต่ำนะครับแต่ว่าการถอนเริ่มแรกเนี่ยมันจะมีเงื่อนไขในเรื่องของการเชิญเพื่อนนะครับเชิญเพื่อนถึงจะทำการถอนเงินได้ในส่วนของ สิบ บาท ห้าสิบ บาท หนึ่งร้อย บาท แต่ถ้าเราไม่อยากเชิญเพื่อนไม่อยากทำเงื่อนไขใดๆนะครับเมื่อเรามีคะแนนครบแล้วเราสามารถแลกเงินเข้า wallet ได้เลยอันนี้เราจะต้องเลือกเป็น สองร้อย นะ ห้าร้อย และก็ หนึ่งพัน ตรงนี้เนี่ยไม่ต้องเชิญเพื่อนไม่ต้องทำเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้นนะครับเมื่อเรามีคะแนนเหรียญทองครบตามจำนวนนะครับตามรายการเนี่ยเราก็สามารถกดแลกเงินได้เลยกรอกเบอร์ wallet รับเงินฟรีเข้า TrueMoney Wallet ได้เลยนะครับไม่เกิน สิบ นาทีเงินเข้าที่ wallet แน่นอนนะครับช่องทางการถอนเงินตอนนี้ของผมมีแค่ สองร้อย ห้าร้อย หนึ่งพัน เป็น TrueMoney Wallet แล้วก็เป็น Mobile Top Up ในการเติมเงินเข้าซิมมือถือนะครับหลักฐานล่าสุดก็ตามที่ผมได้เปิดให้ดูตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะครับผมต่อมานะครับก็จะมีในส่วนของการเชิญเพื่อนนะครับหรือว่าการแนะนำเชิญชวนนะครับเพื่อที่จะสร้างรายได้เพิ่มเติมนะครับสำหรับตรงนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของเพื่อนๆแต่ละบุคคลเลยนะครับในส่วนของการเชิญเพื่อนตรงนี้เราจะเชิญเพื่อนหรือว่าไม่เชิญเพื่อนก็ได้นะครับถอนเงินได้เหมือนกันนะครับแต่ถ้าหากว่าเราอยากมีรายได้หลัก สองร้อย ห้าร้อย หนึ่งพัน ต่อ หนึ่ง วันเนี่ยเราจะต้องสร้างรายได้จากการเชิญเพื่อนด้วยนั่นเองหากเราทำโดยที่ไม่เชิญเพื่อนเลยแม้แต่คนเดียวนะครับหนึ่งวันนะครับคุณไม่สามารถทำเงินได้ถึงหนึ่งร้อยบาทแน่นอนนะครับเป็นไปได้ยากมากๆนะครับถ้าคุณไม่เชิญเพื่อนเลยนะครับสำหรับแอปฟรีต่างๆเนี่ยเราจะต้องสร้างรายได้จากการเชิญเพื่อนด้วยเนาะเพราะว่าเราไม่ได้เอาเงินมาลงทุนเพื่อที่จะปันผลกำไรให้มากขึ้นนะครับเพราะว่าเราเน้นทำฟรีโดยการลงแรงนะครับตรงนี้เราก็กดเชิญเพื่อนนะครับผมและก็สามารถแชร์ไปยังช่องทางต่างๆได้เลยด้วยรูปแบบวิธีการเชิญต่างๆได้หมดนะครับเชิญอย่างไรให้คนรู้จักให้คนสนใจตรงนี้เราก็ลองไปเชิญเพื่อนดูเนาะก็จะเป็นในส่วนของ ไลน์ นะครับ Messenger นะครับแล้วก็ Facebook แชร์เป็นลิงก์นะครับคือการเอาลิงก์เนี่ยมาโพสต์มาส่งต่อได้หมดเลยนะครับต่อมานะครับผมหัวข้อนะครับในส่วนของการทำภารกิจนะครับศูนย์ภารกิจและก็ภารกิจเหรียญนะครับสำหรับศูนย์ภารกิจนะครับก็จะมีในเรื่องของการเช็คอินนะครับในแต่ละวันเนาะเมื่อเราเข้าใช้งานเนี่ยเราสามารถกดเช็คอินได้เลยนะครับภารกิจรายวันนะครับก็จะเป็นในเรื่องของการดูวิดีโอรับเหรียญนะครับรับรางวัลจากการอ่านข่าวหรือว่าบทความข้อความต่างๆนะครับแล้วก็ทำภารกิจตรงนี้เพิ่มเติมได้ในแต่ละวันนะครับรางวัลเพิ่มเติมนะครับเป็นการทำเงินนะครับเราก็สามารถทำภารกิจตรงนี้เพิ่มเติมได้เนาะประมาณนี้ต่อมาหัวข้อนะครับภารกิจเหรียญนะครับสำหรับภารกิจเหรียญตรงนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะได้รับคะแนนเยอะแต่การทำภารกิจก็ระดับความยากมากขึ้นนะครับตรงนี้เนี่ยเราจะต้องทำการดาวน์โหลดหรือว่าติดตั้งแอปต่างๆลงในเครื่องของเรานะครับเพื่อที่จะทำภารกิจในการรับคะแนนเหรียญทองนะครับอย่างเช่นยกตัวอย่างนะครับผมเกมนี้ละกันกดเข้ามานะครับพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับผมให้เราทำการกดรับนะครับกดรับตรงนี้ก่อนนะครับมันก็จะแนะนำนะครับให้เราทำการติดตั้งดาวน์โหลดลงในเครื่องของเราก่อนนะครับคะแนนที่เขาแจกทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่สองล้ ล้านเจ็ดแสนสองพันสองร้อยห้าสิบ คะแนนเหรียญทองเนาะนะครับคำแนะนำนะครับในส่วนของภารกิจทำได้ครั้งเดียวนะครับหนึ่งอ่าครั้งหนึ่งในเครื่องเดียวนะครับผมก็คือหนึ่งครั้งในเครื่องเดียวเนาะในการดาวน์โหลดนะครับการแจกรางวัลอาจจะล่าช้านะครับกรุณารอสิบห้านาทีลองเล่นห้านาทีหลังจากโหลดเสร็จนะครับกลับไปที่เช็คดูสถานะนะครับภารกิจเป็นนะครับเปิดใช้งานหรือยังนะครับถ้าหากว่าตรวจสอบไม่แน่ใจสามารถสอบถามได้รับรางวัลปกตินะครับโปรดอย่าเปิดปิดใช้งานของการปรับเปลี่ยนโฆษณานะครับในแบบของคุณนะไม่งั้นคุณอาจจะไม่ได้รับรางวัลได้เลยนะครับอันนี้คือคำแนะนำในส่วนของภารกิจควรที่จะอ่านคำแนะนำด้วยนะครับว่าเขาให้เราทำอย่างไรแล้วก็ปฏิบัติอย่างไรในการทำภารกิจเนาะภารกิจตรงนี้เขาก็จะเขียนบอกระดับนะครับเข้าเกมระดับหนึ่ง ห้า สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด สามสิบเอ็ดเนี่ยก็เรียงลงไปในส่วนของระดับของการเล่นเกมเลยนะครับต่อมานะครับผมในส่วนของเมนูที่ห้านะครับตรงนี้ก็จะเป็นหน้าโปรไฟล์ของเรานะครับก็จะมีเมนูของขวัญอินไว้วงล้อเกมแล้วก็เพิ่มภารกิจรวมไปถึงนะครับโค้ดอั่งเปาโค้ดอั่งเปาตรงนี้นะครับผมไม่สามารถสร้างโค้ดอั่งเปาเองได้นะเพราะว่าผมจะต้องรอโค้ดอั่งเปาจากแอดมินเจ้าของแอปเท่านั้นที่จะเป็นคนแจกโค้ดอั่งเปาให้ถ้าใครอยากรับโค้ดอั่งเปาก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะเดี๋ยวผมจะเอามาแจกให้ถ้ามีนะครับแต่ในคลิปนี้ผมแจกซอง wallet อยู่แล้วนะครับฝากกดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับก็รอรับซองอั่งเปาได้นะผมจะลงให้ที่คอมเมนต์นะครับผมจะดูจากยอดไลค์นะฝากไลค์ฝากแชร์ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ